มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังอยู่ตรงนี้ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่ยอมหยุดเสียที แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส และแม้ว่าฉันต้องพลาดไปกี่สักทีแต่ว่าความรัก ก็ยังขอให้ฉันทำแบบนี้ชูสองนิ้ว ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พอ แต่สุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉันให้หยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อนอยู่บอกกันไม่เจ็บมือฮะ มันคงเป็นความรักที่เกี่ยวกับชีวิตให้ฟังอยู่ในความหมาย มันคงเป็นความรักที่ทำให้การรอคอยเป็นเรื่องง่ายได้ แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมายแต่การรอคอยที่ก็ทุกข์ก็มีผู้คนในจุดหมายร้องด้วยกัน
จะให้เธอจนกว่าเธอจะรักบอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม
เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกครั้งก็พอ หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อนขอเสียงคนง่วงนอนทุกคนหน่อยครับ ขอบคุณมาก ทุกคนชูป้ายไฟขึ้นมาแม่คุณจะถือป้ายไฟมาครับโบกไปมาว่ากันกัน ในวันที่เธอนั้นไม่มีใคร ในวันที่โลกไม่ทิ้งเธอไป ในวันนี้คนทุกคนจะร้องพร้อมกันในท่อนต่อไปนี้ ร้องว่าเธอให้เธอจนกว่า
เธอจะรัก
ผมอยากได้
รักเธอ จนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันทบต้นอีก
อีกกี่ครั้งก็พร้อมหากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉันหยุดหัวใจ เธอรอให้ฉันหันหลังเดินลาพายไป ได้ยินไหม คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อนขอบคุณทุกกำลังใจครับ แฟนคลับทุกกลุ่มนะครับ ขอบคุณจริงครับ ไม่รู้ทำไมทุกคนถึงมารวมกันในค่ำคืนนี้ครับผมขอสรุปเลยแล้วกันว่ามันคงเป็นความรัก ดึกแล้วเราจะไม่พูดนานแล้วกันนะขอเสียงแฟนคลับโซ่หน่อยครับ ผมชอบ ต้องพูดทุกคนนะพูดแล้วนนท์ ผมจะสายตาสั้นนะครับ ต้นครับต้นโอเคพชาผมเห็น แม็ก ดูมานานแล้วไม่มีของกูเลยสักอัน โอเค มือกลองมา กำลังใจสู่คนที่อยู่แสนไกล ทุกคนยกมือสองมือขึ้นฟ้าครับ คนไทยทุกคนครับ เรามีนิสัยชอบฟ้อนรำทุกคน อีกที มาแล้วเว้ย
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 มาแล้ววะ
มาแล้วเว้ย
มาแล้ววะ
มาแล้วเว้ย
มาแล้ววะ
มองนานแล้วนะเว้ยเธอก็ไม่เงยมา One two one two three มา สวัสดีครับเราเคยรู้จักกันหรือเปล่า หน้าตาคุ้นๆคนผมมองคุณยังไม่ค่อยชัด มองหน้าสักนิดให้ผมมีสิทธิ์ได้รู้จัก อยากมองยิ่งนักสักวินาทีอยากเห็นหน้าแต่แล้วเธอก็ไม่มองแล้วเธอก็ไม่มา ตรงหน้า
ตาละเลงนิ้วมือลงบนพื้นนั้นยิ้มหัวเราะคนเดียวไม่เลี้ยวหน้า
หน้ากันลา จบลงที่ฉันพนมนิ้วมือทำตาพนมมือ
โอ้จงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาโอ้ยมามองตาฉันสัก
หน่อย โอ้เพราะฉันต้องขอตัวน้อย
พาละน้อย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 
รักที่เกิดขึ้นมันต้องมองตาไม่ใช่มองจอ งานนี้
เฮียตัง
ห้าป่ะ
เฮียตัง
ส่องแสงมาด้วยกันครับขอเสียงคนที่มาดูคอนเสิร์ตกำลังใจที่ใช้ iPhone ครับ ยก iPhone ของท่านขึ้นมา ขอเสียงคอนเสิร์ตกำลังใจที่ใช้ซัมซุงนะ ยกซัมซุงของท่านขึ้นมา ยี่ห้ออื่นขอเสียงคนที่ใช้โนเกีย โมโต ออปโปอะไรก็ตาม น้อยมากแล้วทุกคนยังยกค้างไว้ฮะ เรากลิ้งมือไปมาด้วยเพื่อความงามนะครับ ขอเสียงคนที่เขียนจดหมายหาเพื่อนอยู่นะครับ ใช้นกพิราบสื่อสารอยู่ยกมือขึ้นมาได้นะครับ โอเค ทำงี้ด้วยกัน ไม่เอาเป็นว่าฉันคาถาผมไม่สำเร็จสารรูปอย่างผมไม่สำเร็จไม่สำคัญ
สารภาพ
ผมแค่สมองที่คิดว่ารักแค่ก็เรื่องมองตาสำคัญ
Something
in my eye มันน่าค้นหากว่าซัมซุงที่ข้างกายสมการ x y ก็สองทีกำลังดีหาได้ดี X ตายยังนอกเรื่องไปตั้งไกลเรื่องทะเลทะลึ่งอันนี้มันจริงๆผมขี้อายคุยกันแบบพี่ชายน่ารักอย่างคุณเคยเป็นแฟนเขาต้องกลุ้มตายก็จีบกันให้วุ่นวายตะลึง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 เธอทำได้อนาคตจะไร้กายทุกคน
แต่แล้วเธอก็ไม่มองแล้วเธอก็ไม่มา
คงนั่งตาและเลนิ้วมือลงบนพื้นนั้นยืนหัวเราะคนเดียวไม่เลี้ยวหน้ากันลา จบลงที่ฉันพนมนิ้วมือทำกับพนมมือ
โอ้จะเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมา
เงยขึ้นมามองตาฉันสักหน่อย โอ้เพราะฉันต้องคอยดู
น้อยพาละน้อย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 
รักที่เกิดขึ้นมันต้องมองตาไม่ใช่มองจอ มือถืออย่าแผ่วมือถืออย่าแผ่วยกใหม่ที หนึ่งสอง
จะเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมา
เงยขึ้นมามองตาฉันสักหน่อย โอ้เพราะฉันต้องขอตัวน้อยพาละน้อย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 รักที่เกิดขึ้นมันต้องมองตาไม่ใช่ม จร ไม่ใช่หมอกจาง ขอบคุณครับ ก็ มีเพลงที่ถ้าไม่ร้องก็จะไม่ได้เพราะว่า ทำเพลงร้องเพลงมา5 ปีก็ มีเพลงฮิตอยู่เพลงเดียวคือเพลงต่อไปนะครับ
โอ้ย
ดังนั้น ช่วยกันร้องเพลงนี้นะครับถ้าใคร รู้จัก ก็ถือว่าดีนะ ถ้าใครไม่รู้จักก็ คุณพลาดอะไรบางอย่างออกไปแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเราช่วยๆกันร้องเพลงนี้นะครับผมไม่รู้จะพูดอะไรนะ ผมรู้สึกดีเลย อะไรนะ
รักเฮีย
ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจกันนะครับ หมายถึงให้กำลังใจเขานะไม่ได้ให้กำลังใจผมแต่ก็ ดีใจที่มาจริง ผมก็พูดวนไปวนมาประมาณ3 รอบเรื่องกำลังใจ ร้องเพลงดีกว่าเพลงนี้เป็นเพลงฮิตเพลงเดียวในชีวิตของผมนะครับหลายคนบอกอย่างนั้น ดังนั้นเมื่อ intro เพลงนี้ขึ้นมามันจะมีโน้ต5ตัวตรึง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  เมื่อ intro เพลงนี้ขึ้นมาขอให้ทุกคนกรี๊ดดังๆสุดเสียงเพราะว่า มันฮิตเพลงเดียวจริงๆนะครับ ลองดู พี่สมิธครับอย่าเพิ่งอยู่ในเดี๋ยว ขอ ตอนนี้สปอตไลท์โยนไปที่มือเปียโนก่อนนะครับ ไปดิ กูไปก็ได้
จะได้ follow
ถ้าคนกรี๊ดไม่ดังพี่สมิธจะเล่นใหม่ซ้ำไปซ้ำมานะครับเอาลองดูรอบแรกครับ one two three four โอเคแล้วโอเคแล้วเดี๋ยวจะเจ็บคอ ช่วยกันร้องนะ ยัง
เดินผ่านทุกวัน
ที่
ที่เราพบกัน เมื่อก่อน ยังจำซ้ำๆได้ทุกตอน
ราวกับ
มีใครมาหมุน ย้อนเวลา แต่ก็คงจะหมุนย้อนได้แค่ในความคิด
ในชีวิตที่คงไม่เจอกัน
อีกแล้ว
อยู่ตรงที่เดิม แต่ไม่มีวี่ เธอจากไปแล้วและคงไม่ย้อนคืนมาหา
ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้
เพื่อวันไหนเธอผ่านมาเห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่าเคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่
ตรงนี้เสมอ ตลอดมา
ให้เธอสัมผัส
ความคิดของฉันเอาไว้
อาจไม่เห็น
ได้ด้วยตา
ฉันจะ
ฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า
มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอ ปรบมือให้ความน่ารักของตัวเองหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ อยากเจอเธอเหลือเกิน เพราะก่อนที่เราต้องเดิน แยกทาง ฉันมีความคิดหลายๆอย่าง หลายอย่างเหลือเกินที่ฉัน ไม่ได้พูดไป แต่กลับมานึกขึ้นได้ในเวลานี้ ในเวลาที่เธอเดินจากฉันไปแสนไกล หากเธอนั้นยังอยู่ จะกอดเธอให้ชื่นใจ ร้องท่อนฮุกสองนะครับด้วยกันนะครับ เรียกว่าท่อนสร้อยสองครับ
ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้ เพื่อวันไหนเธอผ่านมา เห็นที่เดียวกันนี้ เธอจะนึกขึ้นได้ว่า เคยมีคนหนึ่ง
ชมแล้วก็เลิกร้องเลยนะ
อยู่ตรงนี้เสมอ
ตลอดมาคนที่ร้องไม่ได้ครับบอกคำว่าท้องฟ้าคำเดียวมั่นใจออกจากท้อง
ของฉันเอา
ท้องฟ้าคำเดียวพอเลย
เห็น
นิ้วจิ้มท้องฟ้าด้วย
ด้วยตา
ฉันจะฝากเอาไว้
อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า
ท้องฟ้านิ้วค้างไว้ครับ นิ้วชี้ชี้ท้องฟ้าสั่นระริกครับนิ้วชี้สั่นระริกทุกคนนะครับไม่ไฟวางลงไปเลยนะครับ ชี้สั่นระริกทุกคนตบ กำลังใจ30
Yes.
มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอ เธอ ให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตา
ของ
ฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักและขอขอบคุณทุกคนที่มาคอนเสิร์ตกำลังใจในค่ำคืน วันนี้วันอะไรวะ วันอาทิตย์เช่นนี้พรุ่งนี้ทุกคนต้องทำงานใช่ไหม แต่ทุกคนก็ไม่สนใจแล้วก็มาดูคอนเสิร์ตกันอยู่ดีผมขออวยพรทุกคนที่มาคอนเสิร์ตกำลังใจ เดินทางกลับบ้านปลอดภัย ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวมีคนอื่นต่อผมคิดเอง ขอให้ทุกคนในวันนี้มีอนาคตที่สดใส ขอให้คุณศรีรัตนตรัยจากเบื้องบนอวยพรให้ทุกคนคุ้มครองทุกคนปลอดภัย สุขภาพแข็งแรงอนามัยสมบูรณ์แข็งแรงตลอดไป จึงอยากจะขอฝากเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายของผมมากราบแทบเท้าทุกคนในคอนเสิร์ตกำลังใจในค่ำคืนนี้ว่า ฉันยังรัก เธอ ขอบคุณมาก ขอบคุณวงครับ ยังไม่จบนะจ๊ะยังไม่จบนะครับ ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วครับ
5 ทุ่ม
อยากกลับบ้านยัง
ยัง
อ๋อมีคนตอบอยากโคตรเยอะเลยเนี่ย เดี๋ยวก็ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวก็มีพี่สาวคนหนึ่งที่ เป็นเรียกว่าเป็นไอดอลของเราเลยนะครับ เป็นฮีโร่ของ นักร้องหลาย ๆ คนในยุคสมัยนี้เมื่อตอนเด็กๆก็ฟังเพลงพี่เขาแล้วรู้สึกว่าเป็นคนที่ถ่ายทอดเพลงได้ลึกซึ้งถึงอารมณ์มากผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนในค่ำคืนนี้ก็มาเพื่อรอดูพี่เขานะครับ ขอเสียงดังๆให้กับพร้อมยังวะ ไม่ผมถามวงผมไม่ได้ถามวง โอเคนะ อย่างผมพูดถ่วงเวลาไปก่อน พี่คนนี้ครับเขาก็ เป็นฮีโร่ของผม พูดไปแล้วนะ เป็นไอดอลของผม
พูดไปแล้วเฮีย
พูดไปแล้วนะ โอเคนะโอเคนะ แป๊บหนึ่งนะ อะไรนะ เป็นผู้หญิง ผมพูดไปแล้วไม่ใช่เหรอ เป็นผู้หญิงนะครับทุกคนคนต่อไปนะครับ เฮ้ยผมชอบที่ผมเดินไปแล้วมีแสงตามนี่แหละ
โอ้ยเฮีย
จึงอยากจะขอฝากเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายก่อนจะแยกย้าย ไปพบกับ หญิงสาว เสียงดี วงพร้อมแล้วใช่ไหมครับ ขอเสียงดังให้กับคุณปานธนพร